ลอยหัวน้ำข่าวนี่ลอยหัวน้ำข่าวนี่คนแนมเบิร์ดเด้คนแนมเบิร์ดเลยเด้ว่าเฮ็ดหยังมานะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ใครเป็นหยังมันเชื่อแหละ
โอ๊ย เออ ของพี่ผู้ <laughs> พี่ผู้คะภาษาอีสานของพี่ผู้นี่สำเนียงสำเนียงแบบต่างจากหนูมากเลยอะ
ใครเป็นหยัง ไม่ พี่น่ะเป็นคนที่ถ้าจะให้พูดภาษาอีสานตัวตนจริงๆน่ะมันไม่ได้พูดแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือเหมือนพูดเป็นกลางๆแล้วเหมือนเอาของของขอนแก่นมาใส่ของสารคามมาใส่อะไรประมาณนี้มันก็เลยออกเป็นภาษาแบบนี้คือเหมือนพูดไปตามธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบกาย
อืม แล้วถ้าพูดกับที่บ้านนะคะ จะพูดยังไงประมาณไหน
ค่ะถ้าพูดผู้ไทยค่ะผู้ไทยกระเทิน
นี่ไงมีคนบอกพูดไทย
นี่แม้แฟนคลับมาดูไลฟ์ตลอด
เอฟ ซี
หลังๆอ่ะ
พูดไทยกระเทิน
หลังๆเวลาไลฟ์สดอ่ะคนชอบมาพูดแบบพูดภูไทยให้ฟังหน่อยเว้าภูไทยให้ฟังหน่อย
ว้าว
เว้าภูไทยให้ฟังหน่อย
โอเคทุกคนคะตอนนี้ถึงช่วงท้ายแล้วแต่ว่าเราจะมีกิจกรรมตอบคำถามชิงเงินรางวัลหนึ่งร้อยล้าน
เดี๋ยวคำถามมีแค่นี้เหรอจริงๆเนี่ย เหมือนรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ถามอะไรเลยเหมือนเล่าไปเรื่อยๆว่าเหมือนในเหมือนในหัวคนที่มาเข้าร่วมรายการก็คือมีคำถามอยู่ในหัวอยู่แล้วปัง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 แล้วก็เหมือนเล่าเล่าเล่าออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
มัน โอเค ค่ะ ใช่เราคุยกันแบบนี้เลยเบ้นอยากให้แบบทุกคนที่เข้ามาดูที่เป็นแฟนคลับพี่ผู้อะเหมือนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเราจะได้รู้จักแบบรู้จักกันมากขึ้นในอีกมุมมองนึงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นการชวนกันคุยพูดเล่นกันไปอย่างนี้
ใช่ใน TikTok อะมีคนถามว่าแบบ
อยากให้แฟนคลับได้เห็นอีกมุมนึง
คือเราเราเราไปโพสต์คลิปแล้วเราก็ไปบอกว่าเราไปโพสต์คลิปแล้วเราบอกว่า
มีคนบอกให้แจกของแล้วค่ะ
<coughs> จีบได้แค่คุณจีบเราคุณก็โชคดีแล้ว
อืม
ล่าสุดมีคนมีคนมาเม้นว่าแบบต้องจีบยังไงอ่ะเราก็อุทานไปแบบว่าโอ๊ยยังต้องบอกวิธีจีบอีกเหรอเนี่ยนี่คือแบบเราเปิดทุกช่องทางมากเลยตอนนี้เรา
ฉัน ฉันเปิดขนาดนี้แล้ว
เราเล่นทุกแอปเออเราเล่นเราเล่นทุกแอปที่คุณสามารถเข้าถึงตัวเราได้แต่คุณก็ไม่สามารถนั้นก็แล้วแต่ละกัน
ทุกคนดูสิพี่ผู้น่ารักขนาดนี้ รีบหาวิธีจีบกันนะคะ
ล่าสุดคุยกับใครก็ไม่รู้
พี่ผู้ โอเคทุกคนเราจะกลับมาสู่สคริปต์ของเราแล้ว หนูรู้สึกว่าเราออกนอกลู่นอกทางมากตอนนี้
คืออะไร คืออะไรล่าสุดถามชื่อชื่ออะไรครับฮึ <laughs>
โอเคค่ะพี่ผู้ตอนนี้เราจะแจกของรางวัลแต่จะให้พี่ผู้เฉลยก่อนว่าพี่ผู้จะแจกอะไรให้กับทุกคนแฟนคลับที่เข้ามาดูวันนี้
เราเนี่ยฮึ คือน้องอ่ะได้ถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคนในสี่สิบห้าคนนะตอนนี้ที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะก็คือสี่สิบห้าคนเนี้ยทีมงาน
ค่ะ
ไอ แอม แล้วก็ครึ่งหนึ่งและอีกยี่สิบคนก็เป็นแฟนคลับ
<laughs> โอเค
ก็เลยแบบว่าเราจะแจกเสื้อแต่เราตกลงไม่ได้สักทีเราจะแจกเสื้ออะไรดีถ้าจะแจกเสื้อทีมโตโยต้าตัวนี้ก็แพงแสนแพงไม่รู้จะเอากลับได้หรือเปล่าก็ถ้าจะแจกเสื้อทีมชาติก็ไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่าดีกว่า <laughs> น่าจะต้องเป็นแจกเสื้อเป็นทีมขอนแก่นของปีที่แล้วละกันที่ใส่แล้วเล่นปังๆที่สุดอะไรอย่างนี้
อ่าโอเค ทุกคนใครแฟนคลับพี่ภูนะคะ เข้ามาตอนนี้รอได้เลยว่าคำถามหรือของเราจะมีอะไรลุ้นรับเสื้อของพี่ภูไป
เสื้อขอนแก่นนะคะ เป็นเบอร์สามสี เอาสีอะไรดี สีดำ คือตัวหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเราให้เลือกดีกว่า ให้ผู้โชคดีเลือกดีกว่าว่าจะเป็นสีดำหรือสีแดง
ค่ะ โอเคทุกคน เม้นต์มาเลยอยากได้สีอะไร สีดำ สีแดงตอนนี้พี่ภูพร้อมแจกมาก
หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเซ็นลายเซ็นแล้วก็เซ็นลายเซ็นใส่ต่างหาก ไม่เซ็นใส่เสื้อ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนจะเอาเสื้อไปใส่ ถ้าเซ็นลายเซ็นใส่เสื้อแล้วมันจะเป็นแบบมันเป็นกระเทินน่ะ
อืม
อืม อย่างนี้ดีกว่า จะเซ็นใส่เสื้อแข่งแล้วเก็บดี แต่ก็แล้วแต่เอางี้ดีกว่า
ส่วนมากเขาจะอยากใส่เนาะแฟนคลับใส่เสื้อนักกีฬาที่ตัวเองชอบมันจะรู้สึกแบบโอ้ภูมิใจ
ใช่ใช่พี่ชมว่าแล้วแต่เขาประสงค์ดีกว่า อยากให้เซ็นใส่เสื้อหรือว่าไม่แหกให้เซ็นอะไรอย่างนี้
มีคนบอกว่าบางคนก็บอกได้หมดครับ บางคนก็บอกแดงดำ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพี่ภูแล้วค่ะ สีไหนพี่ภูต้องเลือกเลย
พี่ผู้ให้เขาเลยให้สิทธิ์เขาเลือกอีกต่างหากด้วย ถ้าเขาตอบถูกให้เขาเลือกว่าเขาจะเอาสีอะไรคนนั้น
โอเค คำถามอะไรอะ
คำถามออกตัวก่อนเลยนะ
โอเค
ออกตัวก่อนเลยนะ ว่าบางทีอ่ะเราก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าคำถามเป็นทาง ไอ แอม คิด บางทีเจ้าตัวก็อาจจะตอบไม่ถูกมันก็จะถือว่าเป็นโมฆะเนาะ <laughs> ตายตาย ไม่โมฆะค่ะ ไม่โมฆะก็จะตอบให้มันถูกืนั่นแหละ
อ ม โอเค คำถามของเรา จริงๆหนูอยากให้เขาเดาว่าแต่ไม่เอาดีกว่า ขอเปลี่ยนนะคะ
เออนี่เลียวจริงๆค่ะ จะเปลี่ยนคำถามกลางรายการได้เลยนะเนี่ย โอ้โห แสดงว่าผู้คนทางบ้าน request คำถามมาเยอะมากเลยแน่ๆ
มีจริงๆมีคนตอนนี้คือคือให้ทีมงานอ่ะเลือกคำถามอยู่
เหมือน
เพราะว่าแบบบางคนเขาอยากได้อ่ะเขาก็คิดคำถามให้เราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอารมณ์แบบคำถาม เออเหมือนเหมือนอารมณ์แบบ random คำถามอะไรอย่างเงี้ยคำถาม random ค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คือมีคนส่งคำถามมาแบบอยากให้ถามอันนี้อยากให้ถามอันนี้อะไรเงี้ย จริงๆเขาอยากตอบเองเดี๋ยวเขาเข้ามาดูเป็นก็ไม่รู้ว่าเข้ามาดูหรือเปล่าตอนนี้
ไม่ได้เราจะเอาส่งคำถามไม่ได้ เอาไปถามของขวัญต่อไปละกัน รางวัลต่อไปละกัน
เอาไว้เอาเป็นคลิปหน้าไหมคะ ถ้าคำถามพวกนั้นอ่ะอยากให้พี่ภูมาอีกอ่ะ
ได้ได้เป็น เอาเป็นคลิปหน้าเป็นคลิปคลิปไหนก็ได้ค่ะ
เย้
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช่วงกักตัวที่ไทยอีกสิบสี่วันเราไม่รู้จะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไงเหมือนกัน
เอาคำถามนี้ดีกว่าเบสิกเลยเป็นว่าทุกคนรู้ แต่ว่าทุกคนต้องตอบให้ถูกต้องทุกตัวทุกอักษรเลยนะ
เอ้ย
เอาทำไมพี่พูดพี่พูดเงียบ
เอาจริงเหรอ
<laughs> อันนี้เบนคิดขึ้นมาใหม่เมื่อกี้เองค่ะ ทุกคน
อาคิดว่าใหม่อย่าให้เขียนชื่อพี่นะมันถูกมันง่ายไป ชื่อพี่มันง่ายมากเลย ไม่มีการันไม่มีอะไรใดๆเลยงงมาก แม่ตั้งชื่อเรียบง่ายมากเหมือนถนนเรียบทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยลาดยาวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขียนง่ายแล้วเวลาลายเซ็นพี่ปุ๊กก็ง่ายๆที่เป็นภาษาไทยอะลากไปเลยทีเดียวจบ
เออ จะถามว่าคำถามคือสโมสรที่พี่ผู้เล่นอยู่ตอนนี้ ชื่อว่าสโมสรอะไร และอยู่เมืองอะไร เต็มๆเลยนะคะทุกคน
เลิศมากแล้วอยู่เมืองอะไรเลิศมาก <coughs>
ใช่และอยู่เมืองอะไรเพราะแค่ชื่อสโมสรเนี่ยทุกคนที่เป็นแฟนคลับอาจจะรู้ไงคะใช่ก็เลยอยากเพิ่มความยากนิดนึงตอนนี้คือย้ำคำถามอีกรอบนะคะทุกคนสโมสรที่พี่ผู้เล่นตอนนี้สโมสรอะไรและอยู่ที่เมืองอะไรโอเคใครที่
ให้เวลากี่นาทีให้เวลากี่นาที
ตึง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 อันนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมีทีมงานดูแล้วเช็คว่าใครที่ตอบเร็วสุดจะได้คำถาม
ได้คำตอบไปเลย
ได้ของรางวัล
งานพี่ทวนคำถามอีกรอบนึงนะ ก็คือว่า
โอเค
สโมสรที่ชมพู่เล่นอยู่นะ ตอนนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่เมืองอะไรนะคะ
อยู่เมืองอะไร ชื่อเต็มๆของสโมสรด้วยนะคะทุกคน
อยู่เมือง ชื่อเต็มสโมสร
มีคนตอบมานครพนม
ชื่อ
บี ซี
ชื่อสโมสร ชื่อเมืองที่สโมสรที่ตั้งอยู่นะคะว่าชื่อ
ชื่อเมืองที่สโมสรอยู่
ชื่ออะไรนะคะ แล้วเขียนยังไงถูกต้องแค่ไหนนะคะก็คือ่ให้ทุกคนพิมพ์มานะคะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะปักหมุดนะคะ สำหรับคนที่ตอบถูกและตอบถูกแล้วต้องไวกว่าคนอื่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราให้เวลาทุกคนทั้งหมดสามนาที
ขอบคุณค่ะคุณพิธีกร
มีคนตอบมาแล้วค่ะ จะถูกหรือเปล่าเขียนถูกหรือเปล่า
ทีมงานทีมงาน เอ๊ะสามนาทีสามนาทีค่ะทุกคน
นครพนม วี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทำจริงๆนะ อ๋อ เราลืมบอกว่าเราให้เขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยได้เลยนะคะ
อ่ะโอเค ชื่อสโมสรเป็นภาษาไทย ชื่อเมืองที่ตั้งเป็นภาษาไทยนะคะ เขียนถูกทุกตัวอักษรแล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
นะคะ
อู้แต่มีคนเขียนภาษาอังกฤษมาเยอะเลยอะเราบอกช้าไปขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาแปลเป็นภาษาไทยได้เลย เพราะมันจะผิดตรงแปลเป็นภาษาไทยนี่แหละ
โอ้เยอะเลย
นะคะก็คือว่า
ว้าว
<coughs> เราจะให้ทีมงานตรวจสอบนะคะ ทาง ไอ แอม นะคะ ตรวจสอบว่าถูกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แต่ชม แต่ชมจะไม่ทำ จะไม่บอกว่ามันถูกหรือเปล่า เพราะทีมชมมันไม่ได้เขียนภาษาไทยเลย แล้วก็
<laughs>
แล้วก็อย่างเราก็เขียนไม่ถูกสักที บางทีเราก็สลับหน้าสลับหลังมาก แบบงงมาก อะไรอยู่หน้าอะไรอยู่หลังของทีมเรา เรายังงงเลยนะคะ
โอเค ทีนี้ทีมงานตอนนี้มีใครตอบถูกหรือยังคะ ทีมงานบอกว่าใครที่ตอบถูกหลังจากจบไลฟ์สดครั้งนี้เราจะทักไป
โอ้เลิศเขาจะทักไปนะคะ คุณรออยู่ที่บ้านนั่งอยู่เฉยๆรอ ข้อความตะดึงตะดึงเข้าแล้วคุณก็มีสิทธิ์ได้เลือกเลือกเสื้อขอนแก่นเบอร์สามทีมขอนแก่นเบอร์สามของปีที่แล้วที่ชมเล่นอยู่นะคะเป็นสีอะไร
<laughs> เลือกได้เลยเหรอคะว่าจะเอาสีไหน
เลือกเพราะว่าเพราะว่าทำไมรู้ปะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่บ้านมีสีไหน
แล้วทีนี้การมอบรางวัลล่ะคะพี่ผู้จะมอบรางวัลยังไงเอ่ย
ก็ต้องกลับไทยค่ะ ถึงจะส่งให้ได้อาจจะล่าช้านิดนึง
ใช่ ทุกคนต้องรอ
และมันอาจจะมีพิเศษกว่านั้นนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะส่งอะไรไปที่ให้คุณบ้างอะไรอย่างนี้นอกจากเสื้อหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง
โอ้ย ดีใจแทนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย แค่สามสิบ สามสิบกว่าคนก็คือดูทุกคนสนอกสนใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือมากๆเลยนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นภาษาอ่านทุกคนตอบถูกหมดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาเขียนนั้นจะค่อนข้างผิดนิดนึงเนาะ
คำญี่ปุ่นมันจะค่อนข้างจะแบบ
เดี๋ยว
มาแล้วมีเยอะเลย
เดี๋ยวทีม ตอนนี้อ่ะเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะ เอาจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ อีกแค่หนึ่งนาทีทุกคน
นาทีนะ
แถมซูชิหนึ่งชิ้น
อ๋ออย่าหาว่าเด้อ เราแถมให้จริงๆแล้วคุณจะกรี๊ดเด้อ แล้วเรา แล้วเราขออย่างหนึ่ง ถ้ากลับไทยไปแล้วพอเราส่งของให้อยากให้ทุกคนอ่ะ ถ่ายคลิปหรือว่าเป็นสตอรี่หรือว่าเป็นรูปแล้วก็แท็กมาที่ ไอ จี พี่ชมนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ชมจะเอามาโพสต์ว่าแบบ
ได้แล้วค่ะทุกคนส่งมาที่ IAM Volleyball เลยก็ได้นะคะ ใช่
ใช่ แล้วเราก็จะ
ส่งที่พี่ผู้อีกทีก็ได้โอ้ยคนตอบมาเยอะเลยอ่ะ
มาโพสต์กัน เหมือนอารมณ์แบบรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คนตอบมาเยอะมากเลยค่ะ
รีวิวสินค้าว่าได้รับแล้วนะ แล้วก็แบบ เออ ได้รับแล้วนะ ฉันได้รับ เห็นไหม ฉันตอบถูก ฉันร่วมสนุก ได้รับจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เรียวจริงอะไรอย่างเงี้ย
เราแจกจริงแน่นอน อันนี้พี่พูดตัวจริงนะคะทุกคน เห็นเราคุยกันแบบนี้เหมือนรายการเราไม่จริงจังแต่แบบเราคุยกันจริงๆนะคะ
แฟนคลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กตายางหรือเปล่า
<laughs> ตุ๊กตายาง โอเคนะ
อ่าตอนนี้เราจะจะหมด
หมดเวลาแล้
หมดเวลาแล
ว้
ว
ตัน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 
แนนหมดเวลาแล้วคำตอบไม่สามารถตอบได้แล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วทุกคน ครับใครที่หลังจากนี้แล้วทีมงานเราจะ
เดี๋ยวเขาจะทักหาที่ข้อความเนาะ
cancel แล้วนะทุกคน เราจะยังไม่เฉลยนะคะว่าใครตอบถูกใครที่ตอบถูกเท่านั้นนะ
เรียงลำดับจากการแรนดอม
ทีมงานเราจะทักไปทันที เตรียมตัวไว้ร้อยเลยค่ะ หลังจากจบไลฟ์นี้ โอเค สุดท้ายนี้อยากให้พี่ผู้พูดถึงประสบการณ์ที่ไปครั้งนี้หน่อย ว่าเป็นยังไง อยากฝากผลงานอะไรในช่วงท้ายนี้ฝากได้เลยค่ะ
โอเคค่ะอ่าจังไดจังไดล่าสุดล่าสุดมีคนมาแซวแล้วตุ๊กตายางว่ะ
<laughs>
อ่านะคะก็ช่วงท้ายรายการนะคะจริงๆรายการนี้ก็คือเป็นเมาส์มันนะคะแต่เราจะเปลี่ยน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 ไปเลยเดี๋ยวชมเปลี่ยนเองก็คือ Time Out เมามัน Exclusive ไลฟ์สดงา Time Out เมามัน Exclusive Real Life นะคะ real life จริงๆนะคะ real ยิ่งกว่า real นะคะ real ปกติไม่ real ธรรมดาด้วย real ทุกอย่าง real คือคำตอบทุกอย่างก็คือเป็นคำตอบจริงแต่ไม่ใช่บทสัมภาษณ์เขาเรียกว่าเป็นการคุยกัน
ค่ะทุกคน ใช
ไม่ใช่บทสัม่ภาษณ์นะคะเราเราบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่บทสัมภาษณ์แล้วก็คำพูดทุกคำพูดในไลฟ์นี้ไม่สามารถยืมเอาไปลงเพจใดๆได้นะคะขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะตรงนี้ณตรงนี้ที่เดียวณไลฟ์นี้ที่เดียวแล้วก็
ถูกต้องครับ เพราะว่ามีแค่เราที่นี้ที่เดียวที่ทำแบบนี้
ใช่แล้วก็ที่เพจ IAM ที่เดียวนะคะติดตามความเคลื่อนไหวได้จากสำนักข่าวต่างๆที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะส่วนจะฝากผลงานนะคะจริงๆแล้ว
โอเคค่ะ
วีลีกก็ยังไม่ได้จบนะคะเหลืออีกสองแมตช์นะคะก็คือสองสัปดาห์ก็คือเป็นสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นะคะแล้วก็ส่วนเดือนหน้าก็จะเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่ก็คือเรียกว่า
ค่ะ
V Cup นะคะแต่จริงๆชื่อเต็มอะไม่รู้จริงๆว่ามันเรียกอะไรแต่ดิฉันเรียกว่า V Cup นะคะก็คือว่าดิฉันยังจะต้องแข่งอีกนะคะแล้วดิฉันจะกลับถ้าหากเข้ารอบดิฉันก็จะกลับช้านิดนึงแต่ถ้าหากเข้าไม่เข้ารอบดิฉันก็จะกลับเร็วนิดนึงนะคะ
ค่ะ อื ม โอเค
ส่วนใครจะ pre-order ใดๆ pre-order สินค้าใดๆก็แล้วแต่อารมณ์แม่ค้านะคะแม่ค้าอยากอยากรับ pre ก็ pre ไม่อยากรับก็ไม่เอานะคะใดๆก็คือบางทีก็ลืมบางทีก็ไม่ลืมอันนี้นอกเรื่องแล้วเออ
โอเคค่ะ
ก็ฝากฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะทีมอะไรนะโตโยต้านะคะสั้นๆละกันทีมโตโยต้าทีมโตโยต้านะคะก็ฝากเชียร์ให้แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็
ทุกคนทีมอะไร อืม ค่ะ
ให้กำลังใจนักกีฬาที่คนชื่นชื่นชอบด้วยนะคะแล้วก็ให้นะให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยทุกคนสามคนที่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่สำหรับสามคนเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะของน้องๆด้วยของเราด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ส่วนกลับไทยไปเราจะไปต่อสัญญาที่ทีมไหนอันนี้เรายังไม่รู้แล้วก็ไม่มีทีมใดๆมาจีบเลยอีกนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ยังไม่ได้คุยใดๆเพราะว่านะตอนนี้เรายังติดสัญญาของที่นี่อยู่ดังนั้นแล้วไม่ว่าไม่ว่าใครจะใดๆจะไปเมาท์มอยใดๆมันก็แค่เมาท์มอยนะคะเรายังไม่ต้องไปเชื่อถือนะตรงนี้คือตอบความจริงแล้วว่ายังไม่มีทีมมาจีบแล้วก็
ค่ะ
ยังติดสัญญาที่นี่อยู่นะคะ ส่วนใครจะมโนให้ไปอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่ความมโนของแต่ละคน
<laughs>
ส่วนเราเองเราก็ส่วนเราเองเราก็มโนเราก็มโนเช่นกันว่าอุ๊ยเราจะต้องต่อสัญญาที่นี่แน่เลย คือมันเป็นความคาดหวังอะทุกคนใครก็พูดได้ แต่ว่าความจริงแล้วอะเราไม่อยากให้เอาไปโพสต์ตรงนั้น เราไม่อยากเอาไปเป็น
ค่ะ
ตรงนั้นคุณเอาไปเมาท์มอยได้ คุณเอาไปคอมเมนต์ได้ แต่ไม่ต้องไปสร้างประเด็นให้มันเป็นจุดที่มันแบบคนเข้าใจผิดอะไรขนาดนี้นะคะซึ่งมันจะได้รับความเสียหายสำหรับเรา
อ่าค่ะ ทีนี้ถ้า พี่ผู้มีการอัปเดตอะไรต่างๆ ทั้งเรื่องสโมสรหรืออะไร อยากให้ อัปเดตทางนี้เลยของเราที่นี้ที่แรกได้ไหมคะ จะให้แฟนคลับของทุกคนได้ติดตามที่นี่เลย
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีเลย ได้เลย
เย้ขอบคุณค่ะ ใครที่ตอบคำถามมาเตรียมตัวไว้ เดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อไป แต่เราต้องบอกก่อนว่าของรางวัลเราอาจจะช้า เพราะว่าถ้าอยากให้มันแบบพิเศษจริงๆ พี่ผู้ก็อยากจะให้แบบให้ด้วยตัวเองหรือให้อะไรอย่างอื่นอีก อย่างเงี้ยค่ะ เผื่อพี่ผู้อยากจะแถมอะไรให้ไงคะ
ผู้สนับสนุนของเราเสื้อ ไอ แอม สวยนะคะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่แอมสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ผู้นะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการของเราที่ทำเป็นเขาเรียกอะไรครั้งแรก
ค่ะ
คลิปแรก และพี่ผู้เป็นแขกรับเชิญคนแรกค่ะ ต่อไปก็
โอ้ตื่นเต้นจังรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
หนูก็ตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มคลิปจนตอนนี้หนูยังไม่หายตื่นเต้น เพราะว่าเหมือนก็เป็นการสัมภาษณ์พูดคุยกันแบบนี้ครั้งแรกของหนูด้วย แล้วก็พี่ผู้เป็นแขกรับเชิญคนแรก ซึ่งทุกคนในวงการวอลเลย์บอลของเราก็รู้จัก ต่อไปก็เราจะสัมภาษณ์ใคร เราจะมีอะไรอัปเดต อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ที่เพจ IAM Volleyball นะคะ ตอนนี้โลโก้เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ทุกคน เป็นโลโก้ตัวนี้เลยตามเสื้อนี้เลยทีนี้พี่ผู้สอนหนูพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิ เราจะจากกันแล้วอ่ะ
คือเราจะจากกันแล้วอ่ะ ก็จะเป็นไซโยนาระเหรอ
ซายโยนาระเหรอ
ไม่ใช่ไซโยนาระไม่ได้แปลว่าแบบ ไม่ได้แปลว่าจากก็คือเขาเวลาเขาทำงานอะไรกันเสร็จนะคะ ทุกคนจะต้องพูดคำนี้ก็คือโอซากาเดซามาเดส
ค่ะ เอาใหม่นะคะโอซึ
โอซากาเด
โอซะ
โอ กาเด
โอซากะเดะ
ซามาเดส
ซามาเดะหนูพูดถูกไหมคะ
เดสเดส
เดส
อืม
โอซึกะเดะซามาเดส
โอเค แล้วพูดแบบธรรมดาธรรมชาติเลยโอซากาเดซามาเดสต้องพูดอย่างนี้ด้วย
โอซึกะเดซามาเดส โอเคไหมคะ โอเค ทุกคนเราจะปิดไลฟ์นี้ด้วยการลาแบบญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ถูกไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ พี่ผู้วันนี้ขอบคุณมากๆ พี่ผู้น่ารักมาก
ありがとうございました。
เย้ขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส